รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งค่ะเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาท จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะหลักหน่วยคือ นางสาวโชติกาศรีนรเศรษฐ์ค่ะอัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีแพ่ง4สำนักงานอัยการสูงสุดและหลัก10คือผู้แทนภาคประชาชนนะคะนางสาวแสงอรุณสิงห์ทองผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว รางวัลเลขท้าย2ตัว งวดวันที่30ธันวาคม2565เลขที่ออก5 8 5 8ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่30ธันวาคม2565เลขที่ออก5 8รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวและรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1เงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ